ส่วนการเตรียมความพร้อมเรื่องของการจัดงานเฉลิมพระเกียรตินะคะต้องบอกว่าตอนนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยมีความพร้อมค่ะแล้วก็ออกมาแสดงถึงความพร้อมแล้วนะคะในการออกอากาศละครเฉลิมพระเกียรติ 5 ธันวาคม 2557 ขณะที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเองก็ยืนยันค่ะว่ามีความพร้อมในการจัดกิจกรรมซึ่งจะมีพิธีการเปิดงานในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ค่ะ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการฝ่ายกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 เตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมอาทิการจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเผยแพร่พระราชกรณียกิจและพระอัจฉริยภาพการแสดงแสงสีเสียงรวมถึงกิจกรรมสวนสนามของทหารรักษาพระองค์โดยจะมีพิธีเปิดงานในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ที่บริเวณท้องสนามหลวงขณะที่นายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะก็ร่วมกันแถลงข่าวนะคะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกองทัพทหารเรือหน่วยตระเวนชายแดนค่ะเรื่องของการเตรียมออกอากาศละครเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว2เรื่องด้วยกันคือเรื่องผืนแผ่นดินทองและรอยพยุคลบาททางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยวันที่ 4 ธันวาคมและวันที่ 5 ธันวาคมนี้ในเวลา 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาค่ะ